ผมไอก็มีคำถามมาจากทางบ้านพอสมควรนะครับผมก็เดี๋ยวให้ไอเริ่มก่อนเลยครับ
ได้ครับก็เดี๋ยวจะขอเริ่มที่คำถามแรกนะครับ เป็นคำถามที่ค่อนข้างคลาสสิกแล้วก็มีคนสงสัยกันเยอะเลยครับ ก็คือเขาบอกว่าตรวจแมมโมแกรมมาทุกปีเนี่ยแล้วก็จะเจอหินปูน อยากถามว่าหินปูนเนี่ยมันมีความสำคัญแล้วก็มีความเสี่ยงสำหรับการเป็นมะเร็งยังไงครับ
ค่ะก็สำหรับ แมมโมแกรมแล้วเจอหินปูนใช่ไหมคะสำหรับคำถามนี้ไม่ ต้องบอกก่อนว่าหินปูนในเต้านมเนี่ยนะคะหรือว่าแคลเซียมเนี่ยมีหลายชนิดนะคะมีทั้งชนิดที่ดีชนิดที่อยู่กึ่งกลางโดยที่เราไม่รู้ว่า เป็นมะเร็งหรือเปล่าก็คือกลุ่มที่น่าสงสัยแล้วก็กลุ่มที่ พูดง่ายๆก็คือ กลุ่มที่บ่งชี้ว่าเป็นมะเร็งเลยนะคะดังนั้นอยู่ที่ว่าการพบเจอหินปูนเนี่ยมันเป็นชนิดไหนนะคะทีนี้เราจะเวลารังสีแพทย์พบหินปูนในเต้านมจากแมมโมแกรมเนี่ยเราก็จะดูรูปร่างหน้าตาและการเรียงตัวเป็นหลักนะคะว่าเป็นชนิดไหนก่อนนะคะหากเป็นกลุ่มที่ไม่น่ากังวลเช่นเป็นหินปูนเม็ดใหญ่หรือว่าเป็นหินปูนที่เป็นหินปูนฝอยแต่ว่ากระจายตัวโดยที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเลยหลายๆปีอันนี้ก็ไม่น่ากังวลนะคะหรือเป็นหินปูนของหลอดเลือดหรือเป็นหินปูนที่เป็นอ่าอยู่ที่ขอบหรือของซิสหรือเอ่อของซิสเต้านมหรือถุงน้ำอันนี้ก็ไม่น่ากังวลเพราะฉะนั้นเนี่ยการเจอหินปูนอย่าเพิ่งตกใจนะคะต้องอดูผลนะคะจากรังสีแพทย์ก่อนว่าบ่งชี้ไปทางไหนนะคะไม่ได้ไม่ได้น่ากังวลเสมอไปค่ะ
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับสำหรับคำถามข้อถัดไปนะครับผมจากการบรรยายของอาจารย์นภานะครับผม ชนิดของมะเร็งเต้านมเนี่ยมีทั้งหมดสามชนิดคือ หนึ่งฮอร์โมนสองก็คือ เฮอร์ ทู สามก็คือ Triple Negative ครับคำถามจากทางบ้านสอบถามมาว่าในสองชนิดหลังคือชนิดที่เรียกว่าสายดุในกรณีที่เป็นระยะแรกๆชนิดดุมีโอกาสการหายพอๆกับชนิดฮอร์โมนไหมครับครับผม
คือคืออย่างที่บอกไปว่ากลุ่มที่เป็นพอดีอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดว่าพยากรณ์โรคจะมีความต่างกันไหมนะคะแต่ว่าอย่างจากที่ทั่วไปก็คือว่าในกลุ่มที่เป็น triple negative กับ เฮอร์ ทู เนี่ยค่ะถ้าในระยะที่เท่ากันเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะมีโรคกลับเป็นซ้ำได้มากกว่ากลุ่มที่เป็นกลุ่มที่เป็นฮอร์โมนนะคะอันนี้คือในยังไม่ได้รับการรักษาเนาะแต่เมื่อไรก็ตามที่ได้รับการรักษาแล้วนะคะอย่างเช่นกลุ่มที่เป็น เฮอร์ ทู ได้รับยาเคมีบวกยาต้าน เฮอร์ ทู อะค่ะส่วนมากแล้วเนี่ยโอกาสจะกลับเป็นซ้ำเนี่ยมันจะน้อยลงนะคะซึ่งก็จะทำให้โอกาสกลับเป็นซ้ำอันนี้จะดูเหมือนว่าจะเทียบเทียบกับเคียงเคียงกับกลุ่มที่เป็นฮอร์โมนเป็นบวกนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราจะไม่เอามาเทียบกันนะเพราะว่าแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นคือเนื่องจากการรักษาเนี่ยดีขึ้นนะคะถึงสมัยก่อนอาจจะบอกมีการบอกว่าพยากรณ์โรคไม่ดีไม่ดีอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยด้วยความที่การรักษาดีขึ้นแล้วก็การใช้ยาหลายตัวก็ทำให้โรคกลับเป็นซ้ำน้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นในระยะหนึ่งของกลุ่มที่เป็น triple neg นะคะหรือว่าเป็นกลุ่มที่เป็น เฮอร์ ทู เนี่ยตอนนี้ก็ โอกาสการเป็นซ้ำมันก็จะน้อยนะคะปกติก็จะน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์
ครับผมครับขออนุญาตไปที่คำถามข้อถัดไปนะครับผมเอ่อการเฝ้าติดตามการรักษาเอ่อมะเร็งเต้านมไปเรื่อยๆครับผมตามสถิติทางการแพทย์พอจะมีข้อข้อมูลไหมครับว่าโอกาสในการเกิดขึ้นเอ่ออีกสามชนิดชนิดไหนต้องเฝ้าระวังมากที่สุดหรือต้องเฝ้าระวังทุกกลุ่มครับผม
อันนี้ถามใครคะ
คำถามคือคำถามก็คือเอ่อมะเร็งในสามชนิดเนี่ยครับผมชนิดไหนต้องเฝ้าระวังมากที่สุดหรือเฝ้าระวังทุกกลุ่ม ครับผม
เออก็ต้องพฤติกรรมมันต่างกันนะคะ ในตัวฮอร์โมน positive เนี่ย เออ ถ้าเขาจะเกิดซ้ำเนี่ย มันจะเป็นระยะยาว หมายถึงเขาจะไม่ค่อยเกิดในช่วงห้าปีแรก เอ่ออัตราการเป็นซ้ำเนี่ย มันหลังสิบปียังงอกได้ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็ต้องตามไปยาว กลุ่ม Triple Neg กับกลุ่มกลุ่ม เฮอร์ ทู Positive เนี่ย ส่วนใหญ่จะงอกซ้ำภายในสามปี แปลว่าถ้าใครได้กลุ่มนี้มา ตรวจตรวจตรวจไปแล้ว สามปีแล้วยังไม่เกิดอะไร สบายใจได้นะคะ เพราะว่าโอกาสจะเกิดเนี่ยมันน้อยละ เอ่ออาจจะมีกลุ่ม เฮอร์ ทู นิดนึงตรงที่ไม่เกิดในสามปีละ ได้ยา เฮอร์ ทู ไปครบหนึ่งปี เอ่อกลุ่มนี้เนี่ย ปีที่เจ็ดอาจจะมีต้องต้องดูเฝ้าระวังนิดนึงนะคะ เอ่อโดยรวมก็คือต้องเฝ้าระวังหมด แต่ว่าโอกาสงอกในช่วงปีไหนมันจะมีความต่างกันนะคะ
ครับผมขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ คำถามถัดไปขออนุญาตถามอาจารย์ชนิภานะครับผมครับอ๋อขอโทษครับผมก็คือเป็นอ๋อเป็นของอาจารย์จตุพรครับผมสวัสดีครับครับผมครับก็คือมีข้อมูลที่ส่งต่อกันทางโซเชียลเน็ตเวิร์กครับผมเป็นกลุ่มไลน์เป็น TikTok หรือว่า Facebook ครับผมให้ข้อมูลว่าการทำแมมโมแกรมในคนไข้ที่เป็นมะเร็งจะทำให้มีการบีบและทำให้เซลล์มะเร็งแพร่กระจายเร็วขึ้น เอ่อข้อมูลเหล่านี้เป็นความจริงหรือไม่ครับผมแล้วก็ ความจริงแล้วเป็นอย่างไรครับผมครับ
อันนี้อันนี้ก็ได้รับคำถามจากคนไข้ที่มาตรวจแมมโมแกรมประจำปีอยู่เรื่อยๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรุ่นของท่านผู้ฟังเนี่ยแหละค่ะที่ได้รับการแชร์มา เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการข่าวสารที่ได้รับมาเนาะใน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 ด้านสุขภาพเนี่ยบางครั้งก็อยากจะให้พิจารณาถึงข้อมูลที่ที่ที่ควรเชื่อถือควรจะเป็นจากแพทย์หรือว่าบุคคลที่อยู่ในวงการสาธารณสุขนะคะสำหรับข้อนี้นี่บอกได้เลยว่าไม่เป็นความจริงนะคะการตรวจเต้านมเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นมะเร็งแล้วด้วยเนี่ยถ้าเราไม่ตรวจเราจะเจอได้ยังไงใช่ไหมคะเราจะรู้ขอบเขตของรอยโรคได้ยังไงว่ามันก้อนใหญ่แค่ไหนแพร่กระจายไปทางไหนนะคะดังนั้นอันนี้ก็ไม่เป็นความจริงนะคะ
ครับแล้วก็ต่อไปจะเป็นคำถามสำหรับอาจารย์ชนนิพานะครับ ก็อันนี้ก็เป็นคำถามคลาสสิกเหมือนกันครับเขาบอกว่าคนไข้ที่ได้รับการฉายรังสีเนี่ยเรามีอาการแขนบวมเนี่ยก็ถามว่ามันมีโอกาสที่จะหายกลับมาเป็นปกติไหมครับแล้วก็สามารถดูแลได้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ คืออาการแขนบวมเนี่ยน่าจะเกี่ยวกับพังผืดตรงถ้าฉายต่อมน้ำเหลืองด้วยค่ะแถวแถวรักแร้ ส่วนมากอันนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าบวมมากบวมน้อย ถ้าเกิดว่าบวมแค่เล็กน้อย บวมแค่เล็กน้อยเนี่ยค่ะ หลังฉายรังสีสักช่วงหนึ่ง แต่ว่าช่วงหนึ่งอันนี้ต้องบอกว่าอาจจะเป็นหลักเดือน ก็มักจะค่อยๆดีขึ้น แต่ถ้าหากว่าบวมเยอะบางรายเนี่ยเรียกว่าบวมแล้วถ้าเกิดลองกดดูมันมีอาการบุ๋มลงไปด้วยของผิวหนังอะค่ะ หรือว่าอาจจะบวมจนเริ่มมีอาการปวดอาการตึงมากขยับอะไรอย่างเงี้ยลำบาก บางครั้งเราก็จะมีเรียนปรึกษากับทาง เวชศาสตร์ฟื้นฟู เพราะว่าเขาจะมีวิธีการสอนกายภาพต่างๆ รวมถึงบางครั้งอาจจะมีการใส่ปลอก ที่จะเหมือนกับบางทีจะเรียกว่าเป็นการปลอกรีดน้ำเหลือง ที่ทำให้มันมีการไหลเวียนได้ดีขึ้นนะคะ ร่วมกับการกายภาพโดยทั่วไปอาการมักจะค่อยๆดีขึ้น แต่ว่าอย่างที่แจ้งว่าจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงค่ะ อาจารย์เสริมไหมคะ
เอออันนี้อันนี้เป็นปัญหาที่คนไข้กังวลเยอะนะคะ แม้แต่ก่อนผ่าตัดยังจะบางทีบอกหมอว่าไม่เลาะต่อมน้ำเหลืองได้ไหม กลัวแขนบวมเออเราต้องเข้าใจก่อนว่าการรักษาเนี่ยก็คือการกำจัดโรคนะคะ ถ้ามันไปต่อมน้ำเหลืองเราก็ต้องเอาออกให้พอ แล้วแล้วการรักษาเพิ่มเติมอื่นก็คือการฉายรังสี แต่ต้องยอมรับว่าผ่าตัดเสร็จ ปกติเนี่ยถ้าไม่โดนฉายรังสีเนี่ยโอกาสแขนบวมจะน้อยมาก แต่ถ้าโดนด้วยเนี่ยก็ต้อง ก็ต้องทำใจว่าความเสี่ยงมันจะเพิ่มขึ้นนะคะ แต่อย่ากังวลเพราะว่ารายงานการแขนบวมเนี่ย ที่มีในต่างประเทศเยอะๆเนี่ยมันเป็นคนกลุ่มยุโรปกลุ่มอเมริกา ซึ่งปัจจัยที่เกี่ยวข้องคืออ้วน คนเอเชียส่วนใหญ่ผอมนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะ คนไข้หมอเองเนี่ยน้อยมากเลยที่จะเจอแขนบวม ยกเว้นว่าโดนเป็นเยอะแล้วโดนฉายแสงที่คอด้วย โดนที่รักแร้ด้วยเอ่อ เท่าที่เจอเราเจอแค่คนสองคนเอง อีกอีกประเด็นหนึ่งคือกิจวัตรประจำวันนะคะ จะมีคนไข้ที่บอกเลยว่าเมื่อวานไปทำสวนทั้งวันเลย รุ่งขึ้นแขนบวมเลย ถ้าเราสังเกตว่าเราทำอะไรแล้วบวม เราก็ทำน้อยๆนะคะ ก็จะช่วย
ครับก็ขอถามอาจารย์คำถามต่อไปเลยนะครับก็เมื่อกี้เราก็มีการพูดเกี่ยวกับมะเร็งในระยะต้นมาพอสมควรแต่ว่าก็มีเรื่องของมะเร็งระยะศูนย์ที่มีผู้ฟังเนี่ยมีการติดใจนิดนึงครับก็ถามว่าถ้าเกิดได้รับการผ่าตัดไปโดยการผ่าตรงเนื้อเต้านมออกแล้วก็เก็บหัวนมไว้ครับก็ถามว่าจากประสบการณ์อาจารย์เนี่ยมีการกลับมาเป็นซ้ำมากน้อยแค่ไหนยังไงครับ
หมายถึงว่าตัดเต้านมทั้งหมดเก็บผิวหนังแล้วก็เสริมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เอ่อ ถ้าถ้าตัดหมดแบบแบนๆเลยเนี่ยโอกาสงอกซ้ำน้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ โอกาสกระจายไปอวัยวะอื่นไม่มีเลย แต่ถ้าเป็นตัดแบบที่หมอบอกตัดตัดหมดเก็บผิวหนังไว้แล้วก็ใส่ซิลิโคนเข้าไป ผลเหมือนกันเลยค่ะ แต่ประเด็นคือต้องตัดให้ได้ขอบที่พอก็คือถ้าชิดผิวหนังก็ต้องเอาผิวหนังออก ถ้าชิดข้างข้างหลังก็ต้องตัดข้างหลังให้พอ
ครับผมขออนุญาตไปที่คำถามถัดไปนะครับผมจากทางบ้านก็คือเอ่อ จากคำถามก็คือว่าการตรวจ พี ห้าสิบสาม คือการตรวจอะไรคะและถ้าผลตรวจเป็นบวกหรือลบหมายถึงอะไรครับ
คือคือคือตัว P ที พี ห้าสิบสาม นะคะเป็นยีนก่อมะเร็งนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในทุกๆมะเร็งมันก็จะเจอตัวนี้ได้อยู่นะคะทีนี้พอดีถ้าเกิดผ่านมารักษาที่จุฬาเนี่ยคือทางทางพยาธิแพทย์ของที่โรงพยาบาลจุฬาเนี่ยจะตรวจตัวนี้ให้มาตั้งประมาณสักสิบกว่าปีสิบห้าปีนะคะแต่ว่าถ้าไปที่โรงพยาบาลอื่นอาจจะไม่ได้มีการตรวจตัวนี้เท่าไหร่นะคะทีนี้ถามว่าเราตรวจเราเจอแล้วจะมีอะไรยังไงจะต้องรักษาอะไรเพิ่มไหมคือณปัจจุบันก็ยังไม่มียาเฉพาะของตัว ที พี ห้าสิบสาม ค่ะการรักษาเราก็จะดูที่ อี อาร์ พี อาร์ เฮอร์ ทู เป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อาจจะบวกหรือลบอาจจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกันมากนะคะไม่ได้เอามาใช้ในการตัดสินใจในการรักษาค่ะ
ครับก็ขอเรียนถามอาจารย์นภาต่อเลยนะครับ ก็ยา immunotherapy หรือว่าภูมิคุ้มกันบำบัดที่อาจารย์ได้กล่าวไปเนี่ย พอดีมีผู้ฟังสนใจเยอะเลยครับเขาถามว่ามีความคุ้มค่าต่อการรักษามากน้อยแค่ไหนเพราะยาก็เป็นยาราคาค่อนข้างแพงครับ
คือเมื่อกี้ที่พูดหลักๆจะเป็นเคมียาต้านฮอร์โมนแล้วก็ยามุ่งเป้านะคะยา immunotherapy จริงๆเริ่มจะมีที่ใช้ในคนไข้มะเร็งเต้านมแต่เฉพาะในกลุ่มที่เป็น triple negative breast cancer เป็นหลักนะคะกลุ่มอื่นๆข้อมูลจะไม่ค่อยเยอะเลยนะคะทีนี้ในกลุ่มที่เป็น triple negative breast cancer เองเนี่ยค่ะก็คือเป็นมะเร็งชนิดที่ลบหมดเลยนะคะก็คือสมัยก่อนเราให้แต่เคมีอย่างเดียวใช่ไหมคะก้อนมันก็อาจจะยุบระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเราให้ตัวนี้คู่กับยากระตุ้นภูมิเข้าไปด้วยเนี่ยจะทำให้ก้อนเนี่ยยุบมากขึ้นนะคะในกรณีที่ให้ในระยะเขาเรียกว่าระยะที่เริ่มจะลุกลามแล้วตัดไม่ได้เนี่ยเราให้ยาเคมีไปนะคะอาจจะยุบได้สักประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ให้ยาตัวนี้ไปด้วยเนี่ยก้อนมะเร็งจะหายหมดได้เลยเนี่ยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะแต่ว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะมีราคาอยู่พอสมควรนะคะเพราะฉะนั้นถามว่าถ้าไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการค่าใช้จ่ายเนี่ยการใช้เนี่ยดีค่ะแต่ว่าถ้ามีปัญหาเนี่ยอย่างไรก็ตามเคมีบำบัดอย่างเพียงอย่างเดียวก็จะช่วยทำให้ก้อนยุบอยู่ได้ระดับหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าใครจะยุบหรือไม่ยุบเพราะว่าแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆถ้าเราใช้ตามสิทธิ์นะสิทธิการรักษาซึ่งอิมมูโนเนี่ยจะเบิกไม่ได้นะก็ใช้เป็นเคมีบำบัดอย่างเดียวก็ได้นะคะ
ครับผมก็ขอคำถามถัดไปเลยนะครับผมขอเอ่อเป็นอาจารย์นภาเหมือนเดิมนะครับผมเอ่อในมะเร็งเต้านมระยะที่สามที่สี่ควรใช้การรักษาแบบใดเพื่อเอ่อเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นครับผมในคำถามนี้ไม่ได้ไม่ได้บอก ชนิดของเอ่อไทป์ของมะเร็งเต้านมครับอาจารย์
ก็ปกติระยะสามคือระยะสี่นี่อาจจะไม่หายขาดนะคะแต่ว่าก็มีการคุมโรคได้แต่ว่าถ้าในกรณีระยะสามเนี่ยค่ะก็หลักๆน่าจะเป็นเรื่องของการให้ยาแล้วก็ให้อาจารย์ช่วยเรื่องของการผ่าตัดนะคะอาจารย์ทางด้านรังสี รักษาก็ช่วยเรื่องของเกี่ยวกับการฉายแสงนะคะแล้วก็ในเรื่องยาเองเนี่ยมันก็คงต้องมาดูว่าเป็นกลุ่มไหนค่ะบางอาจจะมีทั้งเคมียายากระตุ้นภูมิก็ได้ยาต้านเฮอร์ทูอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ยาต้านฮอร์โมนนะคะเพราะฉะนั้นก็คงด้วยความที่ไม่ได้ลงรายละเอียดว่าตกลงเป็นกลุ่มไหนอาจจะบอกยากว่าว่าจะยังไงนะคะ
ครับผมก็ขอขอเป็นคำถามถัดไปอีกสักข้อหนึ่งนะครับผมแล้วก็คือเอ่อถ้าคน คนไข้ที่ได้รับการรักษาด้วยเคมีบำบัดหรือภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยครับส่วนใหญ่มีเสียชีวิตจากผลข้างเคียงมากน้อยเพียงใดครับ
คือถ้าเป็นระยะต้นนะคะไม่ไม่เคยเห็นเลยนะคะก็คือนอกจากว่ามีโรคประจำตัวเยอะเนาะก็คืออย่างที่บอกไปแล้วว่าการรักษาเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวโรคด้วยแล้วก็ตัวเรื่องของคนไข้ด้วย ถ้าในกรณีคนไข้ที่ plan จะให้แสดงว่าเรามั่นใจแล้วว่าคนไข้น่าจะไปไหวและไปต่อได้ก็คือน่าจะไม่มีปัญหาเรื่องของผลข้างเคียงแต่ในรายที่ดูแล้วอาจจะมีโรคประจำตัวเยอะนะคะอายุเยอะอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เราก็อาจจะไม่ได้เสนอข้อเรื่องของการให้ยาเคมีบำบัดในคนไข้กลุ่มนี้นะคะเพราะฉะนั้นโดยส่วนตัวยังไม่เคยเห็นนะคะเรื่องของให้ยาแล้วมีปัญหาแบบนี้นะคะแต่อย่างไรก็ตามก็คือถ้าเป็นระยะกระจายอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือระยะกระจายโรคก็ค่อนข้างเยอะอยู่ระดับหนึ่งนะคะซึ่งตรงนั้นก็ เรายังไม่ได้อยู่ใน session วันนี้ที่เราพูดถึงระยะต้นนะคะส่วนผลข้างเคียงนะคะก็คือจะเป็นในช่วงที่ให้ยาเป็นหลักซึ่งอันนั้นก็คือเรื่องของเคมีบำบัดเนาะแต่ว่ายาต้าน เฮอร์ ทู เองสมมติเราจะเป็นคนไข้กลุ่มเป็น เฮอร์ ทู เป็นบวกค่ะยาต้าน เฮอร์ ทู ผลข้างเคียงเรื่องเกี่ยวกับคลื่นไส้อาเจียนอะไรเงี้ยไม่มีนะคะส่วนมากแล้วหลักๆต้องดูเรื่องของหัวใจก็มีการเช็คหัวใจกันเป็นระยะระยะค่ะซึ่งผลข้างเคียงตรงนี้ก็ถ้าหยุดยาแล้วก็อาการก็จะดีขึ้นค่ะส่วนมากก็ไม่ค่อยมีปัญหา ในเรื่องของที่รุนแรงค่ะ
ขอเสริมนิดนึงนะคะ อาจารย์นภาพูดเหมือนกับ ง่ายไม่มีอะไร เพราะว่าอาจารย์เขาเชี่ยวชาญ หมายถึงว่าในมือของอาจารย์เนี่ย คือคนไข้เวลารักษามะเร็งมันต้องมีหมอหลาย ๆ ระบบร่วมกันนะคะ หมอผ่าตัดก็ผ่าไป หมอให้ยาก็ให้ยาไป เพราะฉะนั้นถ้าคนไข้ไปอยู่ในมือหมอที่เชี่ยวชาญในการให้ยา จะไม่เจอเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าผลแทรกซ้อนที่เสียชีวิตเลย วงเล็บนะคะ ต้องเป็นหมอเชี่ยวชาญในการให้ยานะ เพราะว่าการให้ยาไม่ใช่ง่ายๆ อาจารย์นภาพูดเหมือนง่าย แต่ไม่ง่ายนะคะ มันต้องมีหลายๆอย่างที่ต้องดูเป็นระยะระยะนะคะ
ครับขอบคุณครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นคำถามเรื่องการคัดกรองแมมโมแกรมแล้วก็อัลตราซาวด์นะครับ ถามว่าอายุเท่าไหร่ถึงควรจะพอกับการคัดกรองดีครับอาจารย์
อันนี้ก็เป็นคำถามที่เมื่อกี้ได้มีในในที่พูดไปนะคะว่าเมื่อไหร่ถึงพอจริงๆแล้วมันมีการศึกษาของต่างประเทศนะคะอของแต่ละประเทศก็ไม่เหมือนกันนะคะทีนี้ถ้าถามว่าในประเทศไทยนะคะอย่างที่หมอบอกไปก็คือพอหลังจากอายุเจ็ดสิบนะคะถ้าตรวจมาทุกปีแล้วนะคะมันปกติดีนะคะหรือว่าไม่มีอะไรหมอก็บอกว่าเหมือนเดิมเหมือนเดิมเราอาจจะเป็นปีเว้นปีได้นะคะหรือ ในปีเว้นปีแต่ถ้าเกิดว่าในระหว่างนั้นคลำหรือว่ามีความผิดปกติก็มาพบแพทย์ได้นะคะแต่ถ้าคนไหนที่ยังมีอะไรที่ต้องติดตามหรือมีความเสี่ยงนะคะเช่นเคยผ่าตัดมะเร็งเต้านมไปอะไรเงี้ยค่ะอันนี้อาจจะจำเป็นยังต้องตรวจต่อทุกปีอะไรเงี้ยเป็นต้นนะคะ
ได้ครับผม
ครับก็คำถามต่อไปนะครับก็จากผู้ชมทางบ้านเหมือนกันครับเขาบอกว่าคำตรวจร่างกายเนี่ยได้ถุงน้ำครับก็ถามว่าถุงน้ำที่รักแร้เนี่ยมีโอกาสเป็นมะเร็งไหมครับ
อืมถุงน้ำที่เต้านมหรือรักแร้คะ
เขาบอกว่าคำรักแร้แล้วก็เต้านมเนี่ยได้เป็นถุงน้ำครับ
ถุงน้ำในเต้านม ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับมะเร็งนะคะ ถ้าเป็นแค่ถุงน้ำไม่มีเนื้อเลยนะคะแต่ที่รักแร้เนี่ยที่คำได้เนี่ยมันไม่ใช่ถุงน้ำหรอกค่ะต้องแยกว่าเป็นต่อมน้ำเหลืองหรือเป็นเต้านมเกินมันจะมีคนที่เต้านมเกินแยกกันโดยพวกกลุ่มเต้านมเกินเนี่ยมันจะอยู่ข้างๆผิวๆแล้วก็ความนุ่มก็คือนุ่มระดับเต้านม แต่ว่าถ้าเป็นต่อมน้ำเหลืองมันจะระดับเอ่ออาจจะแข็งขึ้นมานิดนึงแล้วแต่ว่าเป็นต่อมที่มีมะเร็งไปไหมนะคะ
ครับอาจารย์แล้วก็คำถามต่อไปนะครับถามว่าอาหารเนี่ยมีผลต่อการเป็นมะเร็งไหมครับแล้วก็มีผลต่อการรักษาในเรื่องของการรักษามะเร็งไหมครับ
ค่ะสำหรับในเรื่องของการฉายรังสีนะคะอย่างตะกี้นี้ที่ตอนรับยาเคมีบำบัดอย่างที่อาจารย์นภาแจ้งแล้วก็คิดเหมือนกันกับของอาจารย์นภาคือถามว่าอาหารอะไรที่มันจะทำให้กระตุ้นมะเร็งอะไรไหมจริงๆตอนนี้มันยังไม่ได้มีข้อมูลอะไรเด่นชัดคิดว่าทางสายกลางคือกินให้ครบห้าหมู่อันนี้น่าจะดีที่สุดสำหรับในของการฉายรังสีอะค่ะอันนี้เนี่ยอาจจะมีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องอาหารบางชนิดในถ้าฉายรังสีแล้วคุมต่อมน้ำเหลืองด้วยเพราะว่ามันจะมีรังสีบางส่วนโดนหลอดอาหารอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับว่าจะทำให้มะเร็งกลับมาหรือว่าอะไรแต่ว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องผลข้างเคียงอะค่ะคือถ้าหากฉายคุมต่อมน้ำเหลืองด้วยซึ่งจะฉายตรงแถวแถวคออาจจะโดนหลอดอาหารทำให้มีภาวะหลอดอาหารอักเสบได้ช่วงที่ฉายรังสีเนี่ยคนไข้อาจจะมีอาการรู้สึกว่ากลืนแล้วติดติดแน่นๆหรือบางคนจะรู้สึกว่ากลืนแล้วมันแสบๆคอได้ถ้าหากว่ามีอาการแบบนั้นนะคะก็อาจจะแนะนำให้กินเป็นของอ่อนๆแล้วก็หลีกเลี่ยงพวกของกรอบของทอดอะไรต่างๆของที่ร้อนมากๆอะไรอย่างนี้อาจจะต้องงดไปช่วงหนึ่งแต่พออาการตรงนี้หายเป็นปกติซึ่งส่วนมากแล้วเนี่ยค่ะหายเป็นปกติเนี่ยประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยดีกว่าภายในประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนหลังการฉายรังสีเสร็จอันนี้สามารถกลับมากินทุกอย่างได้เหมือนเดิมเลยค่ะ
ครับผมคำถามข้อถัดไปนะครับผมมีเอ่อมีการเจาะเลือดที่สามารถบอกได้ไหมว่าจะเป็นมะเร็งในระยะต้นครับผม
คือ การวินิจฉัยหลักๆต้องใช้ชิ้นเนื้อนะคะส่วนมากแล้วก็จริงๆต้องตั้งแต่อาจารย์ทางด้านอาจารย์จตุพรเรื่องรังสีก่อนถ้าสงสัยก็ต้องได้ชิ้นเนื้อนะคะทีนี้วิธีการเจาะเลือดเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเราไม่ใช้เป็นการรักษาที่เป็นมาตรฐานนะคะเพราะฉะนั้นยังไงก็ต้องได้ชิ้นเนื้อเป็นหลักค่ะ
ครับผมขอ ครับผมขออนุญาตถามอาจารย์จตุพรครับผมในอนาคตจะมีเครื่องมือที่มาใช้ตรวจที่ไม่เจ็บทดแทนแมมโมแกรมไหมครับ
นี่เป็นประเด็นเนาะ ถามว่าณตอนนี้ณตอนนี้ถ้าในแง่ของการตรวจคัดกรองเนาะเพื่อที่จะหาระยะต้นเพราะเราต้องตรวจทุกปีปีละครั้งคิดว่ายังตอนนี้ยังไม่มีค่ะแล้วก็ ในอนาคตอันนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะมีมาหรือเปล่าแต่อยากจะบอกว่าการตรวจแมมโมแกรมเจ็บเจ็บเป็นหลักเสี้ยววินาทีถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งปีเราแค่เสี้ยววินาทีก็ก็เป็นอะไรที่คุ้มเนาะสำหรับในการตรวจในแค่หนึ่งปีแล้วก็แค่หนึ่งครั้งนะคะค่ะ
ครับก็ต่อไปก็จะเป็นเรื่องความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านมนะครับก็เรียนถามว่าถ้าเกิดเรามีคนในครอบครัวเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยกี่คนถือว่ามีความเสี่ยงเยอะแล้วก็ความเสี่ยงเนี่ยเช่นญาติสายตรงเป็นหลานเป็นยายเนี่ยมีความเสี่ยงยังไงอยากจะขอให้ช่วยอธิบายตรงนี้ครับผม
เอ่อ ญาติญาติสายตรงจริงๆเขาจะนับที่แม่ลูกพี่น้องนะคะ อันนี้ซักประวัติแล้วมีความเสี่ยงแต่จริงๆ เอ่อ จำนวนเปอร์เซ็นต์ที่จะเกิดมะเร็งเนี่ยตอนนี้มันมีเว็บไซต์ที่เราประชาชนทั่วไปเข้าไปเข้าไปได้นะคะเอ่อชื่อ บี ซี อาร์ บี ซี อาร์ นะคะแล้วก็อาจจะเว้นวรรคนิดนึงแล้วก็ จี เอ ไอ แอล นะคะอันนี้มันเป็นเว็บไซต์ที่เขาซักปัจจัยเสี่ยง ที่ที่สำคัญต่อมะเร็งเต้านมเช่นมีประจำเดือนเร็วไหมคลอดลูกคนแรกอายุเท่าไหร่เอ่อเคยโดนเจาะเต้านมไหมแล้วก็มีญาติเป็นมะเร็งเต้านมไหมนะคะเป็นเว็บไซต์ที่ใช้ในอเมริกาแปลว่าความเชื่อถือสำหรับคนเอเชียมีมากไหมอาจจะไม่มากแต่ว่ามันเป็นเว็บไซต์เดียวที่ช่วยบอกความเสี่ยงให้เราในขณะนี้นะคะทำไมถึงบอกว่าใช้ ความเชื่อถือได้มากเท่าเขาไหมเพราะว่า basic โปรแกรมนี้มันใช้กับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนขาวในอเมริกานะคะมันมีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นคนกลุ่มเราในอเมริกาเพราะฉะนั้นเวลาเข้าไปเนี่ยเขาก็จะถามว่า คนที่จะคำนวณเนี่ยมันจะคำนวณอายุ สามสิบห้าถึงเก้าสิบ นะคะอายุน้อยกว่านี้เขาไม่คำนวณให้ เงื่อนไขคือไม่ไม่ ถ้าโดนฉายแสงที่บริเวณทรวงอกรักษามะเร็งมาก่อนเขาไม่คำนวณให้ถ้าไปตรวจพันธุกรรมแล้ว positive เขาไม่คำนวณให้ถ้าเจาะออกมาแล้วเป็นพวก แอล ซี ไอ เอส ดี ซี ไอ เอส ก็ไม่คำนวณให้นะคะ ถ้าเป็นมะเร็งเต้านมอยู่ก็ไม่คำนวณให้ถ้าไม่มีเงื่อนไขเหล่านี้เขาก็จะถามข้อมูลเราว่าอายุเท่าไหร่ เคยเคยมีประจำเดือนครั้งแรกเมื่อไหร่คลอดลูกคนแรกอายุเท่าไหร่เคยโดนเจาะเต้านมไหมมีญาติเป็นมะเร็งกี่คน พูดเสร็จปุ๊บเรากดข้อมูลเข้าไปปุ๊บเขาก็คำนวณให้ ในรอบห้าปีเรามีโอกาสเป็นมะเร็ง ศูนย์จุดเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์เทียบกับประชากรคนอื่นๆเรามากหรือน้อยกว่าเขาแล้วเขาก็จะคำนวณเป็น ตลอดชีวิตก็คือต้องเราเรากดอายุเราสี่สิบตลอดไปถึงเก้าสิบเราจะมีโอกาสเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เทียบกับประชากรทั่วไปกี่เปอร์เซ็นต์ พอเรากดได้มาอย่างนี้ปุ๊บถ้า คำนวณตลอดชีวิตและจนถึงเก้าสิบเขาประเมินความเสี่ยงว่าเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วิ่งมาหาอาจารย์จตุพรเลยค่ะ มันต้องทำ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วมันไม่ใช่ทำแมมโมแกรมอย่างเดียวนะคะถ้าน้อยกว่านั้นก็ก็ไม่เป็นไรถ้าคำนวณความเสี่ยงห้าปีตั้งแต่ หนึ่งจุดหกหก ขึ้นไปก็วิ่งมาหาอาจารย์นภา ต้องกินยาป้องกันมันจะช่วยป้องกันมะเร็งเต้านมไปครึ่งหนึ่งนะคะ
ครับแล้วก็คำถามต่อไปเลยนะครับก็หลังจากที่เราได้รับการรักษาไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดการฉายแสงหรือว่าการได้ยาเนี่ยครับอยากถามว่าอีกกี่เดือนเราถึงจะสามารถเริ่มตรวจแมมโมแกรมหรือว่าอัลตราซาวด์ต่อได้ครับ
จริงๆแล้วอยู่ที่ ความจำหมายถึงว่าจุด จุดมุ่งหมายหรือว่าข้อบ่งชี้ในการตรวจนะคะเช่นถ้าเกิดว่าหลังผ่ามาแล้วสงสัยว่าจะมีร่องรอยอะไรที่หลงเหลือหรือว่ามีอะไรที่เราสงสัยว่ายังมีรอยโรคอยู่นะคะตรวจทันทีเลยได้นะคะแต่ถามว่าในระยะระยะเวลาในการตรวจติดตามนะคะหลังจากรักษาเสร็จส่วนมากก็จะส่งมาที่หกเดือนนะคะและหลังจากนั้นก็หกเดือนเพื่อดูการเปลี่ยนแปลงของเต้านมนะคะหลังผ่าตัดแล้วก็ฉายแสงค่ะ
เอาง่ายๆคือถ้าตัดเต้านมทิ้งไปแล้วปีหนึ่ง
อ่าใช่
ถ้าตัดแบบสงวนเต้า
หกเดือน
หลังฉายแสงหกเดือนนะคะจะได้ดูเป็น baseline ไว้
อืม
แล้วก็อันนี้ขอถามเสริมอีกคำถามหนึ่งครับอาจารย์ก็คือที่อาจารย์บอกว่าการออกกำลังกายเนี่ยก็น่าจะมีผลดีต่อทั้งการรักษาแล้วก็ในเรื่องของมะเร็งด้วยครับอยากถามว่าที่อาจารย์บอกว่าการออกกำลังกายสี่วันต่อสัปดาห์ครับควรออกแบบไหนดีครับพอดีผู้ชมเขาสนใจครับอาจารย์
สี่วันต่อสัปดาห์อย่างน้อยครั้งละครึ่งชั่วโมงนะคะแบบไหนก็ได้ให้อัตราการเต้นหัวใจมันขึ้นถ้าเรารู้สึกเข่าเราไม่ดีเราก็เดินเร็ว ไม่จำเป็นต้องวิ่งนะคะเอ่ออันเนี้ยมันช่วยทั้งระยะที่ให้เคมีบำบัด เออเขามีการรักษาศึกษาเปรียบเทียบระหว่างกลุ่มที่ให้ไป ไม่ออกกำลังกายกับกลุ่มที่ให้แล้วออกกำลังกายกลุ่มที่ออกกำลังกายเนี่ยมีผลการรักษาที่ดีกว่าแล้วก็ให้ยาเสร็จก็ต้องทำต่อเนื่องไปจนตลอดนะคะ
ครับก็ ขอขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านมากๆนะครับก็คิดว่าวันนี้ทุกคนที่ฟังเนี่ยก็คงได้รับความรู้เกี่ยวกับการรักษามะเร็งระยะต้นเป็นอย่างดีเลยนะครับ
ครับผมวันนี้เราได้รับความรู้เกี่ยวกับโรคมะเร็งระยะต้นมะเร็งเต้านมระยะต้นนะครับ จากผู้เชี่ยวชาญนะครับผมแล้วก็เราหวังเป็นอย่างยิ่งว่างานเสวนาโครงการ รู้ทันมะเร็งเต้านมครั้งที่เก้านี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เข้าร่วมงานทุกท่านนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมขอความร่วมมือจากทุกท่านนะครับช่วยตอบแบบประเมินความพึงพอใจเพื่อใช้ไปในการปรับปรุงในครั้งหน้านะครับผมโดยผู้ชมในห้องประชุมนะครับผมช่วยประเมินความพึงพอใจในแบบประเมินที่แจกให้หน้างานนะครับผมแล้วก็ส่งคืนบริจุดบริเวณจุดลงทะเบียนเพื่อรับของที่ระลึกนะครับผม สำหรับผู้เข้าชมทาง Facebook นะครับผมสามารถประเมินความพึงพอใจโดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือกดลิงก์ที่ใต้หมุด ไลฟ์ใต้ไลฟ์นี้นะครับผมไปกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนเพื่อลุ้นรางวัลของที่ระลึกส่งถึงบ้านนะครับผมครับ แล้วก็ท้ายนี้นะครับผมขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ได้แก่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
ศูนย์ความเป็นเลิศทางการแพทย์โรคมะเร็งครบวงจรโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
บริษัทแอสตราเซเนกาประเทศไทยจำกัดครับ
บริษัทโนวาติสประเทศไทยจำกัดในนามของตัวแทนโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ขอขอบพระคุณอาจารย์วิทยากรทุกท่านทีมงานและผู้เข้าร่วมเสวนาในห้องประชุมและทาง Facebook Live ครับผมเอ่อพวกเราทั้งสองคนนะครับผมขอปิดงานเสวนาในโครงการรู้ทันมะเร็งเต้านมครั้งที่ เก้า ขอบพระคุณครับ